สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมคำทำนายในหัวข้อคู่แท้แห่งพรหมลิขิตของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูตัวตนของคุณก่อนนะคะ ในเวลานี้ในตอนนี้นะเวลานี้นะคะ ที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ คุณในอดีตคุณเคยผิดหวังมาก่อนนะ เคยผิดหวังมาก่อน เคยหันหลังให้กับความรักมาก่อนค่ะ เคยจบความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักมาก่อน จนทำให้ วันนี้คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจรักใครง่ายๆนะคะ หรือเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองเลยแหละนะจากบาดแผลในอดีตมันยังฝังใจคุณอยู่ และตัวคุณเองคุณก็ไม่อยากกลับไปเจอความเสียใจแบบเดิมอีกนะคะทำให้คุณกลัวในเรื่องของความรู้สึกแบบนั้นไป ตอนนี้คุณก็เลยโฟกัสที่ตัวเองนะ คุณรักตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง แล้วก็ อยู่ในช่วงของการทำงานหาเงินนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง โดยที่คุณไม่ได้เปิดใจให้กับใครเลยนะ คุณมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองนะ อยู่คนเดียวคุณก็อยู่ได้ในเวลานี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวตนของเขาคนนั้นนะคะ ตัวตนของเขาคนนั้น เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะช่างเลือกนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างช่างเลือก เขาก็เป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ใช่คนที่จะรักใครง่ายๆด้วยนะ แต่คนเขาเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วเนี่ย เขาจะรักจริง และจะมีความรักที่ค่อนข้างมั่นคง เขามีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ดีนะคะ เป็นคนที่สุขุม เป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่มีเหตุมีผล และเขาเองเขาก็เป็นคนที่ทำงานเก่งค่ะ อาจจะไม่ใช่หนุ่มนักรัก อาจจะไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้ ไม่ใช่ผู้ชายที่แบบมาคอยพูดเพราะปากหวาน หรือไม่ใช่คนที่แบบว่าจะมาตามเอาอกเอาใจใครได้ตลอดเวลานะ เพราะเขาเองเขาก็เป็นคนทำงานด้วยเช่นกันนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความอบอุ่นนะคะ มีความอบอุ่น มีความ มีความสุขุมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่ช่างเลือก ส่วนตัวคุณเองเนี่ยตอนนี้คุณก็ยังไม่ได้เปิดใจที่จะรักใครนะ คุณยังโฟกัสกับตัวคุณเองชีวิตคุณเองมากกว่าเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักสำหรับคุณคือคุณวางไว้เลยตอนนี้คุณไม่ได้เก็บมาใส่ใจ ส่วนตัวเขาเองในตอนนี้นะ ก็คือมีคนเข้าหาเขาแหละ แต่เพียงแต่ว่าแต่ละคนที่เข้าหาเขาในตอนนี้ยังไม่มีใครที่ถูกใจเขานะคะ หรือเขาก็ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้กับใคร เพราะว่าแต่ละคนที่เข้ามาพยายามที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับเขาน่ะ เขายังไม่ได้เปิดโอกาสให้กับใครเป็นพิเศษนะคะ เขาเองก็ยังอยู่ในสถานะของโสดด้วยเช่นกันนะ คราวนี้เดี๋ยวถามว่าเดี๋ยวจะมาลองจะมาดูกันว่าแล้วนะคะ คุณกับเขาจะได้เจอกันยังไงนะคู่แท้แห่งพรหมลิขิตของคุณคุณกับเขาจะได้เจอกันแบบไหนนะคะ คุณกับเขาจะได้เจอกันในรูปแบบไหน <coughs> คุณกับเขาคู่แท้แห่งพรหมลิขิตของคุณจะได้เจอกันแบบไหนนะ ว้าวไพ่สวยมากคุณจะได้เจอกันจากการทำงานนะคะคุณและเขานะคะเขาคือคนคู่แท้พวกที่พรหมลิขิตของคุณเนี่ยคุณจะได้เจอเขาจากการทำงานหรือจะได้ไปเจอกันในงานเลี้ยงนะแล้วก็อาจจะเป็นบางท่านก็หรือบางคู่ก็อาจจะมีเพื่อนแนะนำมีผู้ใหญ่แนะนำให้ได้มารู้จักกัน คุณและเขาต่างคนต่างจะเป็นรักครั้งใหม่ซึ่งกันและกันนะพอได้เจอเขาแล้วเนี่ยคุณจะลืมเรื่องราวในอดีตไปหมดสิ้นแล้วเขาจะทำให้คุณกล้าที่จะเปิดใจนะคะกล้าที่จะเปิดใจ ศึกษาเขากล้าที่จะเปิดใจรับเขานะคะเขาเองพอเขาเจอคุณเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้คุณถูกใจเขาอะนะคนนี้คือคนที่ใช่เลยนะคะแล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่นะคะค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะค่อนข้างจะมีความมั่นคง อาจจะต่างคนนะคะต่างคนต่างมาเจอกันในในวันที่เป็นผู้ใหญ่และมีความพร้อมด้วยกันแล้วทั้งคู่นะคะก็เลยจะกลายเป็นความรักหรือการเริ่มต้นที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะคะค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะลงตัวค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า บุคลิกนะอ่าบุคลิกรูปร่างหน้าตาเขานะคะ บุคลิกรูปร่างหน้าตาเขา ของคนคนนั้นคู่แท้แห่งพรหมลิขิตของคุณ บุคลิกรูปร่างหน้าตาของเขานะคะ ถือว่าเป็นคนที่ดูดีดูดีทีเดียวนะคะเป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ค่ะในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะเป็นคนเขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนตัวสูงใหญ่ผิวขาวๆนะคะบางคนอาจจะออกแนวแบบเออมีเนื้อหน่อยนะคะอวบๆหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับมีพุงนะคะการแต่งเนื้อแต่งตัวเขาก็เป็นคนที่แต่งตัวดูดีเลยเนาะ อ๋อคุณทั้งสองคุณและเขาก็คือเป็นคู่แท้แห่งพรหมลิขิตนะคะถึงช่วงถึงเวลานะคะที่พรหมลิขิตจะนำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นช่วงเวลาที่ลงตัวคนโสดสองคนมาเจอกันแล้วก็กลายเป็นความรักที่ลงตัวต่อกันนะคะกลายเป็นความรักที่มั่นคงต่อกันนะ คราวนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วคุณกับเขานะคะ จะคบกันนานไหมนะคะถึงจะได้แต่งงานนะคบกันนานไหม ไพ่แปดเหรียญ การรอคอยคุณและเขาต่างคนต่างเรียกว่าการรอคอยกำลังจะสิ้นสุดลงนะถ้าถ้าคุณมีการรอคอยใครอยู่หรือถ้าเขารอคอยใครอยู่เนี่ยการรอคอยทั้งคุณและเขาเนี่ยจะสิ้นสุดลงละนะคะอย่างที่บอกว่าพรหมลิขิตจะนำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วเป็นช่วงเวลาที่เอ่อเขาเรียกว่าดวงคู่เปิดแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะลงตัวกันดีทีเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นความรักของคุณคู่แท้แห่งพรหมลิขิตของคุณกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณในอีกไม่นานนี้คุณเตรียมตัวรอได้เลยนะคะเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณเป็นความรักครั้งใหม่ของเขาเป็นการเริ่มต้นที่ไปได้สวยนะเป็นการเริ่มต้นที่ต่างคนต่างมาเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับกันแล้วก็จะมีโอกาสได้ไปถึงจุดหมายปลายทางร่วมกันหรือมีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันการคบหากันก็จะเป็นการคบหากันที่อาจจะคบแค่ปีหรือสองปีแล้วก็แต่งนะคะและจะเป็นการแต่งที่แบบว่าถูกต้องตามประเพณีด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นการแรนดอมคำทำนายคู่แท้แห่งพรหมลิขิตของคุณอีกไม่นานคุณและเขาจะได้มาเจอกันนะคะพรหมลิขิตจะนำพาให้คุณและเขาได้เป็นรักแท้ของกันและกันค่ะ ถ้าใช่ ถ้าชอบหรือใช่กดไลค์นะคะหรือกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอและก็ขอให้คำทำนายนี้จงบังเกิดกับคุณในเร็ววันนี้นะคะขอบคุณค่ะ